หนูน้ำยังครับยังครับยังครับ
สวัสดีค่ะ พบพ้อกับช่องน้องหนุงหนิงพาเลาะอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง วันนี้พาน้องหนุงหนิงมา เที่ยว มาเที่ยวริมแม่น้ำโขงเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ก็เลยได้โอกาสถ่ายซะเห็นวิวมันสวยนะคะเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้น้องหนุงหนิงในเด้อจ้าพี่น้อง ให้เพิ่นตกปลานะคะน้ำบรรยากาศแรงๆมาทางนี้ค่ะ มาทางนี้มาอยู่ตรงนี้ค่ะ มาวางไว้ตรงนี้ค่ะ เพิ่นตกปลาเนาะค่ะเนาะอันนี้มันจะเป็น ทางบันไดเด้อค่ะเด้อ เวลาน้ำ อันมาแห้งเนาะจ้ะเนาะ สิขึ้นมา เต็มไปเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ยังสูงอยู่นะคะ อันนี้ด้าน ชั้นชั้นที่ หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามอันนี้ชั้นที่สามอันนู้นที่สี่เนาะค่ะเนาะ มีสี่ชั้นจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนั้นด้านบนเนาะค่ะเนาะนอนจ้า อันนี้จะเป็น ที่อันนั้นนะคะเนาะ ทางลงมานะคะเนาะนี่จ้า ข้างๆนะคะเนาะ สวยงามจ้ะพี่น้อง ด้านล่างก็เป็นเรือนะคะเนาะ เป็นตกปลานะจ๊ะ อันนี้ด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ สวยงามบ่ค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้เวลาอันช่วงน้ำขึ้นมากๆเนาะค่ะพี่น้องวันลอยกระทง คนจะเต็มเลยล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะเพิ่นมาลินั่นลอยกระทงริมโขงนะคะนะ นอนจ้ะบันได เป็นพักเป็นขันเป็นขันขึ้นเนาะค่ะเนาะเออเป็นพักเป็นพักเนาะจ้ะเนาะโหนข้างบน เพิ่นก็นั่งชมวิวเนาะค่ะเนาะ ริมแม่น้ำโขงค่ะ จ้า ตรงโน้นก็จะสวยงามมากค่ะพี่น้องซุ่มให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้จ้ะ ฟังประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ ฝั่งนี้ก็สวยค่ะพี่น้องจ้า สวยงามมากค่ะ ส่วนอันนี้ก็คนสวยกำลังเดินลงมาค่ะ มักบ่ค่ะพี่น้อง ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า เป็นกำลังแรงใจให้นำแหน่เด้อจ้า ช่องน้องหนุงหนิงพาเลาะนะคะเนาะ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ละจ้าพี่น้องจ้า คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะเนาะ สวัสดีค่ะ